ตอนนั้นแค่ลูกอมก็ยังไม่มีตังค์จะซื้อเลย <laughs> แต่เราก็ได้กินพ่อซื้อให้ก็ มันก็ทำให้หนูคิดว่า พ่อเขาก็น่าจะรักหนู
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงพลัดพรากกับคุณพ่อ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ทำงานอยู่สระบุรี หรือที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะหนูจำไม่ได้แต่มันไกลมากทำงานอยู่ โรง โม่หินหรือว่าก่อสร้างอะไรนี่แหละค่ะแต่ตอน เด็กตอนเด็กๆหนูจำได้คือหัวหนูนี่เปื้อน ฝุ่นคือปูนนะคะอยู่ในโรงโม่ปูนหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ค่ะแต่มันจะมีแต่ปูนไปหมดเลยปูนผงอะค่ะพี่เป็นที่สถานที่ที่แบบอันตรายด้วยค่ะ มีแต่รถมีแต่รถใหญ่เข้าอะค่ะความทรงจำตอนนั้นคือเห็นแต่รถพ่วงรถคันใหญ่ๆค่ะหนูต้องวิ่งหลบล้อรถวิ่งหลบเวลาเขาเทหินทรายอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเด็กมากค่ะพี่เต้ย
ยังไงอะ ความทรงจำที่รู้สึกว่ามีความสุขที่สุดตอนได้อยู่กับพ่อคือ
ได้กอดพ่อค่ะ ได้กินลูกอมที่พ่อซื้อให้ค่ะตอนนั้นแค่ลูกอมก็ยังไม่มีตังค์จะซื้อเลย <laughs> แล้วยิ่งเป็นแบบว่าลูกอมที่พ่อซื้อให้ที่ลูกอยากกินมากๆมันอาจจะแพงอะตอนนั้นนะพี่เต้ย แต่เราก็ได้กินพ่อซื้อให้ก็ มันก็ทำให้หนูคิดว่า พ่อเขาก็น่าจะรักหนู เพราะว่ามันเกิดมาในยุคที่น่าจะลำบาก แล้วก็ทำงาน ก็ยังไงคะได้เงินน้อยอะค่ะ จะซื้ออะไรกินแต่ทีหนูได้กินแต่ต้มมาม่าค่ะ ตอนที่ว่าพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน แล้วมันจะมี ผักบุ้งขึ้นข้างห้องก็ไปเก็บผักบุ้งมาต้มใส่มาม่าแค่นี้แต่มันก็เป็นภาพที่มีความสุขนะพี่ <laughs> มีความสุขนะถึงจะได้กินแค่นั้นมันก็มีความสุขอะค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้